นี่เลยคุณผู้ชมอยู่กับสาวสวยของเราพี่กีนั่นเอง สวัสดีค่ะ เอาวันนี้มางาน Fever Award นะฮะกล่าวถึงจุดประสงค์งานก่อน
ค่ะก็งาน Fever Award ในวันนี้นะคะ ที่จัดขึ้นเนี่ยก็จัดขึ้นเพื่อมอบนะคะ รางวัลสำหรับแบบว่าบุคคล Fever ในประจำปีนี้นะคะค่ะก็มีแบบว่าดารามากมายนะคะ แล้วก็บุคคล พวกนักธุรกิจนะคะ แล้วก็ สถานแบบแบบพวกบันเทิงต่างๆนะคะ เข้ามารับรางวัลนี้มากมายเลยค่ะ
ได้เลยอ่าตอนนี้เนี่ยโอไมครอนก็มีการระบาดในเรื่องของโควิดกับพี่น้องคนไทยอยู่เรื่อยๆนะฮะในฐานะที่พี่กีเนี่ยก็เป็นตัวแทนของ Celebrity เมืองไทย อยากให้กำลังใจในการดูแลการ์ดอย่าตกตรงนี้แก่พี่น้องคนไทยตรงนี้ค่ะ
ก็สถานการณ์มันก็ยังไม่ค่อยสงบนะคะ เราก็ ก็ต้องอยู่กับมันไปอะเนอะแต่กี่ก็เชื่อว่าภายในเร็วๆนี้มันก็จะดีขึ้นนะคะ สถานการณ์น่าจะดีขึ้นค่ะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ก็การ์ดอย่าตกนะคะ ยังเรายังต้องอยู่กับมันไปอีกนะ แต่ก็เชื่อว่าสถานการณ์ดีขึ้นแน่นอนนะคะ
ได้เลยขอบคุณพี่กีมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้โอเค ได้โอเค